ใครอยากได้รถขุดราคาย่อมเยา มามุงกันทางนี้
นี่เลยพ่อหนุ่มคันล่าสุดที่พิณสยามนำเข้าจากเกาหลีใต้กับ HYUNDAI รุ่น HX210HD
รถขุดคืนทุนไวประหยัดน้ำมันเหมาะกับทุกหน้างาน รับรองว่าคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอน
พ่อหนุ่มเกาหลีคันนี้จะมีความพิเศษยังไง ตามมาดูกันเลย
พร้อมลุยทุกหน้างาน ตอบโจทย์ความแรงและการประหยัดน้ำมันที่ดีมาก ด้วยเครื่องยนต์คัมมิน 6 สูบ โครงสร้างช่วงล่างแบบ Heavy Duty แถมซองล้อนำยังเสริมเหล็กที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงทนทานได้ดีสุดๆ เคลื่อนที่ได้คล่องแคล่ว ทำงานได้อย่างนุ่มนวล ด้วยระบบรับแรงกระแทกที่ดีเยี่ยม มาพร้อมรอบการสวิง 12.2 รอบต่อนาที ให้การหมุนของเอวมีความแม่นยำสูง
โอเค ยังไหวอยู่ ไปต่อ กังวลเรื่องการแตกร้าวอยู่หรือเปล่า หายห่วงไปได้เลย
เพราะHYUNDAIเขาเสริมความแข็งแรงทั้งบูมและอาร์ม เพิ่มความทนทานได้มากยิ่งขึ้น
แถมยังยืดอายุการใช้งานด้วยนานด้วยนะ
ห้องเก๋งกว้าง แอร์ก็เย็นเย็นแถม control ยังบังคับได้นุ่มสุดๆ
ว้าว
สบายแบบนี้ทำงานเพลินแย่เลยละสิ ที่สำคัญนะ เขายังมีระบบ HiMat กรรมสิทธิ์เฉพาะจากฮุนไดที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆของรถขุด เช่น ชั่วโมงการทำงาน หรืออัตราการกินน้ำมัน ถ้าอยากรู้ว่ารถขุดอยู่ตรงไหน ก็สามารถดูตำแหน่งของรถขุดได้อีกด้วย
อากาศเมืองไทยจะร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่น
เพราะรถขุดฮุนไดมีชุดระบายความร้อนแนวตั้งถึง 3 แถว ที่ช่วยระบายความร้อนได้ดี ดูแลรักษาก็ไม่ลำบาก ซ่อมแซมก็ไม่ยุ่งยากอีกด้วย มั่นใจในประสิทธิภาพและความปลอดภัย เพราะผ่านการทดสอบมาแล้วกว่าหลายพื้นที่
ไม่ว่างานไหนบอกเลยว่า จิบจิบ สนใจรถขุดดีๆ โทรมาเลยที่พิณสยามเท่านั้น